มีท่านหนึ่งให้พูดเรื่องกรรม ว่ากรรมเนี่ยเกิดมาจากอะไร มีเหตุอะไรถึงจะเกิดมา และทำไมถึงจะต้องมีกรรม กรรมก็คือการกระทำนั่นเอง เกิดทางกายก็ดีเรียกว่ากายกรรมเกิดทางวาจาก็ดีเรียกว่าวจีกรรมเกิดทางใจก็เรียกว่ามโนกรรม นี่ก็เรียกกายกรรมวจี กรรมมโนกรรมกรรมเกิดจากอะไร และทำไมแล้วก็มีอะไรถึงทำให้เกิด ก็เพราะว่ามีอวิชชาความไม่รู้นะมันถึงต้องเกิด ตัณหาเนี่ย แต่ตามหลักปฏิจจสมุปบาทเนี่ยผัสสะทำให้เกิดเวทนาผัสสะ เวทนาตัณหาอุปทานภพชาติชรามรณะอวิชชาสังขารวิญญาณนามรูปสลายตนะ เป็นโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาตอะไรอย่างเงี้ย เพราะนั้นเนี่ยมันเป็นวงจรที่ตายตายเกิดเกิดเป็นเหตุเป็นผล ซึ่งกันและกัน ถ้าจะฟังรายละเอียดไปฟังพวกที่เขาแจงในพระไตรปิฎกเนี่ย ผัสสะเกิดมาจากอะไร ผัสสะทำให้เกิดเวทนาแล้วเวทนาเกิดจากผัสสะ กลับไปกลับมา ตามหลักปฏิจจสมุปบาท รูปกระทบตาเนี่ยมันก็มีก็เรียกว่าผัสสะทางตา วิญญาณออกมารับ เรื่องทางตาก็เรียกว่าวิญญาณนี่ก็คือจิตที่ทำหน้าที่ในการเห็น จิตนี่ทำหน้าที่ในการได้ยินจิตนี่ทำหน้าที่ในการรับกลิ่นรับรสสัมผัสทางกายอารมณ์ทางใจ ก็เรียกจักษุวิญญาณโสตฆานะชิวหากายมโนวิญญาณ ตามลำดับ เพราะนั้นกรรมเนี่ยมันมีกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเนี่ยกรรมนี่เกิดจากอะไร กรรมก็เกิดทางกายทางวาจาทางใจ ก็เรียกว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเนี่ย แล้วทำไมมันถึงต้องเกิดมาล่ะก็เพราะความไม่รู้มันต้องเกิดมันถึงได้เกิด มันมีตัณหาถึงได้เกิด ถ้าเรารู้แล้วเนี่ยมันก็ดับนะมันก็จบกันไป วิธีการจะออกจากไอ้สิ่งเหล่านี้ก็คือว่าเวลาเรา จะทำกายกรรมก็ตามวจีกรรมก็ตามมโนกรรมก็ตามเนี่ยให้มีสัมมัญญะมีสติด้วย ในสัมมัญญะบัพพะเราจะพูดเราก็ไหววาจาเนี่ยเรากำหนดขากรรไกรเราจะเคี้ยวอาหารกำหนดขากรรไกรจะเหลียวซ้ายแลขวาก้มเงยกินดื่มเคี้ยวคิมเคี้ยวลิ้ม เราจะออกจากไอ้วงจรพวกเนี้ย เพราะใครทำกรรมเช่นใดได้ผลเช่นนั้น มันก็มีอกุศลกรรมกุศลกรรม กรรมกุศลกรรมก็คือกรรมที่เป็นฝ่ายดีนะอกุศลเป็นฝ่ายไม่ดีเป็นฝ่ายชั่ว อัพยากตา กุศลอกุศล แล้วก็เป็นอัพยากตา ที่เป็นฝ่ายกลางๆอัพยากฤต เพราะฉะนั้นเนี่ย กุศลทำให้เกิดสุขเวทนาอกุศลทำให้เกิดทุกขเวทนาแล้วก็อัพยากฤตเนี่ยก็ทำให้เกิด จะว่าสุขก็ไม่ใช่ทุกข์ก็ไม่ใช่อทุกขมสุข เป็นอุเบกขาเวทนา เพราะนั้นเราทำกรรมเช่นใดถ้าทำดีเราก็ได้รับความสุข ก็ผลของการกระทำเราทำชั่วเราก็ได้รับผล ของความทุกข์ แล้วแต่เราทำ ไม่ดีไม่ชั่วได้รับความสงบได้รับความเฉยๆได้รับความอัพยากฤต ทำกรรมเช่นใดได้รับผลเช่นนั้น ไม่ว่าทางกายก็ตามทางวาจาก็ตามทางใจก็ตามเนี่ย ทำไงก็ได้อย่างนั้น ทำทางกายก็ตามวาจาก็ตามนะมันก็บันทึกเป็นสัญญาเป็นส่วนของทางใจของเรา เป็นเจตสิกที่บรรจุลงไปในด้านทางใจก็คือ สัญญานั่นเอง นะ ใจของเราประกอบไปด้วยเจตสิกกับจิตเจตสิกก็มีเวทนาสัญญาสังขาร เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราประกอบกรรมแล้วมันก็จะมีวิบากกรรมก็คือผลของกรรม ถ้าเราประกอบทางกายวาจาใจเนี่ยมันก็จะมีผลของกรรมแต่มันจะแสดงเมื่อไหร่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความแรงของกรรมที่จะมา จากอดีตที่จะมาส่งผลมาปัจจุบันอันไหนแรงกว่านั้นก็แสดงออกมาก่อน อันไหนแรงกว่านั้นก็แสดงมาก่อน แต่อันไหนที่มันมีพิษนอนเนื่องอยู่นานอย่างเช่นส่วนธรรมาตุฆาตปิตุฆาตเนี่ยถึงไปตกนรกแล้วเนี่ยพ้นจากกรรมมาแล้วเนี่ยมันก็ยังมีเชื้ออยู่ ก็อาจจะมาแสดงในตอนหลังเพิ่ม เพราะยังมีเชื้ออยู่อย่างเช่นพระโมคคัลลาโดนทุบเงี้ย อดีตชาติเคยฆ่าแม่หรือฆ่าพ่อตัวเองร่วมมือกับเมียตัวเอง เพราะนั้นไปตกนรกก็นานพอได้มาบรรลุพระอรหันต์นี่ก็ยังไม่พ้นขันธ์ห้าก็ยังต้องรับกรรมตรงนั้นเรียก ใครทำกรรมเช่นใดย่อมได้รับผลเช่นนั้น ตอนนี้ถ้าสาสางกันให้จบเป็นพระอรหันต์ก็คือตัดอุปทานขันธ์ทั้งห้าให้ได้ให้ถึงละเอียดสุดเลย ให้พบจิตที่บริสุทธิ์จริงๆ รู้จักพระนิพพานเนี่ยแล้วก็อยู่ในโอวาทของพระพุทธเจ้าถ้าเราเป็นสาวกภูมิเนี่ย พระพุทธเจ้านั้นท่านขัด ท่านกลั่นจิตเนี่ยจนละเอียดบริสุทธิ์เหนือบริสุทธิ์เข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นพุทธะ แต่ส่วนของเราเนี่ยเราก็ไปได้ตามกำลังบางทีนิสัยสันดานอะไรบางทีนะก็ละไม่ได้ เพราะฉะนั้น ก็เป็นแค่อาการกริยาที่ออกทางกายทางวาจาอะไรอย่างเช่นพิปรินทวัชชะเนี่ยชอบพูดจา คำหยาบ ภาษาลีบุตรเนี่ยกระโดดโลดเต้นข้ามท้องร่องอย่างเงี้ย เพราะนั้นเรื่องอุปนิสัยเนี่ยเดิมที่เคยมีอยู่เนี่ยบางทีมันก็ ละไม่ได้แต่ก็ควบคุมได้เมื่อกำหนดสติมีสติอยู่ควบคุมได้ แต่ถ้าปล่อยให้สบายๆแล้วก็แสดงอาการได้แต่อย่างพระพุทธเจ้าเราเนี่ยอบรมไปตรงนี้ขัดละเอียดมามาก อยู่ในกฎในเกณฑ์เนี่ย เพราะฉะนั้นพระองค์ก็ไม่แสดงในตรงนี้มาก็เรียกว่าละได้ เพราะนั้นวิบากกรรมเนี่ยมันก็เกิด นะวิบากก็คือผลของกรรมเนี่ยเราทำกรรมเช่นใดได้รับผลเช่นนั้น ให้พูดเรื่องกรรม ไม่รู้จะตรงประเด็นกับคำถามหรือเปล่า กรรมนี่เกิดขึ้นมาอย่างไง ก็มีเหตุอะไรและทำไมมันถึงจะต้อง เกิดขึ้นมา เมื่อมีเหตุก็มีผลเมื่อมีกรรมสร้างกรรมก็ต้องมีวิบากกรรมคือผลของการกระทำและเหตุที่มันสร้างกรรมอย่างนี้ขึ้นมาก็เนื่องจากความไม่รู้นั่นเองมันถึงได้สร้าง ทำขึ้นมา มันก็เป็นผลก็มีกรรมแล้วก็มีผลของกรรม เราทำดีก็ได้ผลดีเราทำชั่วก็ได้ผลชั่ว ถ้าเราทำฌานก็ได้ฌาน นะแต่มันก็ยังเป็นอัตตาอยู่นั่นน่ะแต่ถ้าเราทำนิพพานก็คือละออกจากละดีหนีชั่วสู่ตัวอนัตตา เจริญให้เข้าถึงสมาธิแล้วก็วิปัสสนาให้ออกจากการยึดมั่นถือมั่นเนี่ย ก็เข้าสู่พระไตรลักษณ์ เข้าสู่เป็นพระโสดาบันสกิทาคานาคาอรหันต์ตามลำดับในศาสนาพุทธไปได้อย่างนี้ ไม่ใช่ไปสอนเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์ผู้วิเศษไม่ได้ยกยอพวกที่ได้ฌานหรืออะไรเลย ท่าน สอนเน้นไปกับขนาดพวกสุขัยปัสสโกเนี่ย ไม่จำเป็นต้องได้ฌานเจริญพระไตรลักษณ์ล้วนๆตั้งแต่ทีแรกถึงพวกได้ฌานเนี่ยก็สอนให้ยกจิตสู่พระไตรลักษณ์ เมื่อบรรลุคุณธรรมเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ยผลที่มันออกมา บางท่านก็มีชละพิญโยมีวิชาสามวิชาแปดอภิญญาหกอะไรก็แล้วแต่ปฏิสัมภิทาอะไรก็แล้วแต่นะมันเป็นบารมีที่ท่านสร้างมา เป็นเปลือก เป็นแค่กับเปลือกกับพี กันจริงๆแล้วเจโตวิมุตติกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่มันไม่กำเริบนะ เจริญวิปัสสนาจนกระทั่งจิตสะอาดบริสุทธิ์แล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้ไม่มีความกลับมาอยากได้มีฤทธิ์มีเดชมีอะไรนะ มันคนทำงานใช้กำลังกับคนทำงานใช้ปัญญาเนี่ยมันต่าง เราใช้ทำงานใช้ปัญญาแล้วอยากจะออกกำลังอีกบ้างก็ได้บริหารร่างกาย แต่ใช้งานผิดเนี่ย คนใช้ปัญญาดีๆแล้วให้มาแบกข้าวของเนี่ยบางทีเนี่ยแล้วก็คน ที่มีกำลังดีๆดันให้ไปบริหารงานเนี่ย ไม่ใช่มันถูกต้องคนปัญญาดีก็ใช้ในการวางแผนบริหารคนมีกำลังดี ก็ใช้ในการที่เรียกว่าทำงานโดยใช้กำลัง ก็มันแตกต่างกันนะ เราก็อย่าไปว่ากันเลยมันก็มีผลดีนะสนับสนุนกันไงศีลสมาธิปัญญา กำลังเป็นเบื้องซ้าย นะปัญญาเป็นเบื้องขวาพระพุทธเจ้ามีทั้งกำลังทั้งปัญญาท่านสร้างมามาก